วันนี้เราจะมาพูดถึง การบำรุงรักษา ชิ้นส่วนอุปกรณ์ ขับเคลื่อน หรือที่เรียกกันว่า โซ่สเตอร์นะครับ รถจักรยานยนต์เนี่ยนอกจากที่เราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนผ้าเบรก สิ่งสำคัญอีกชิ้นหนึ่งที่เราไม่ควรมองข้าม เพราะว่ามันเป็นชิ้นส่วน สึกหรอที่ เราจะต้องได้เปลี่ยนกัน ทุกคันนะครับ ในส่วนของโซ่สเตอร์เนี่ยเมื่อเราใช้งาน ผ่านไปครับ มันก็จะสึกหรอ แล้วก็ เมื่อมันสึกหรอเนี่ยมันก็จะไม่สามารถ ส่งถ่ายกำลังไปหาล้อ รถก็จะเกิดการติดขัด เวลาเราขับขี่นะครับบางคันก็มีเสียงดัง บางคันก็ขับไม่ได้เลย ยกตัวอย่างเช่นคันนี้ครับ สเตอร์หลังนี่ ไม่เหลือเหลี่ยม ไม่เหลือมุม ที่จะไปรับกับ โซ่ได้อีกต่อไปนะครับรถก็ไม่สามารถขับเคลื่อนต่อไปได้ ในส่วนของโซ่สเตอร์เนี่ยก็อยากให้เพื่อนให้ความสำคัญ กันสักนิดนึงนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่หมั่นดูแลเช็ค เกิดมันไปเสียกลางทางกลางค่ำกลางคืนเนี่ยก็ค่อนข้างจะลำบาก อาการที่มันจะเริ่มฟ้องว่า ชุดโซ่สเตอร์เราเริ่มมีปัญหาเนี่ย ลำดับแรกเลยมันจะมีอาการเสียงดังครับในระหว่างที่เราขับขี่ มันจะดังแถวๆบริเวณ ชุดนี้นะครับ หากว่ามันมีอาการเสียงดังเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆพารถไปที่ร้านให้ทางร้านเขาช่วยเช็คดูว่ามันดังเพราะว่า สาเหตุอะไร แต่ถ้าเราปล่อยเลยตามเลยใช้ไปนานๆเนี่ย โดยไม่มีการบำรุงรักษาไม่มีการ ตรวจเช็ค มันอาจจะทำให้โซ่หลุดออกจากสเตอร์ครับ โซ่หลุดจากสเตอร์ก็ ถ้า เราขับรถไม่เร็วเนี่ย ก็อาจจะไม่ค่อย มีปัญหาครับแต่ถ้าหลุดระหว่างที่เรา ใช้รอบ เครื่องที่สูงนี่ก็อาจจะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ ในส่วนของโซ่สเตอร์นะครับโซ่สเตอร์เมื่อผ่านการใช้งานไปสักระยะหนึ่งเนี่ย มันก็จะย่อมจะสึกหรอตามกาลเวลานะครับ ยกตัวอย่างของเช่นคันนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสเตอร์หลัง ผลปรากฏว่าผ่านการใช้งานมาอย่างสุดคุ้มนะครับ ไม่เหลือฟัน ที่จะมาเกาะกับ ร่องของโซ่ ก็ทำให้รถคันนี้ไม่สามารถ ขับไปต่อได้นะครับ สำหรับ เพื่อนๆที่ใช้รถจักรยานยนต์ที่เป็นระบบขับเคลื่อนด้วยโซ่นี่ก็อยาก จะให้เพื่อนๆให้ความสำคัญเกี่ยวกับส่วนนี้ด้วยนะครับ อาการเบื้องต้นของโซ่สเตอร์เสียหรือเสื่อมเนี่ยมันจะมีเสียงดังบริเวณนี้ ก็พยายาม สังเกตเสียงครับถ้ามีเสียงดังก็แวะ ไปปรึกษาช่างให้เขาช่วยดูให้ว่ามันเกิดจากอาการ โซ่ยืดโซ่หย่อนหรือว่าเกิดจาก การสึกหรอของชุดสเตอร์ชุดโซ่ ตามการใช้งานนะครับ ถามว่าทำไมต้องให้ความสำคัญในส่วนนี้ เนื่องจากว่า หลายๆครั้งหลายๆเคสนะครับ ไม่ให้ความสำคัญในส่วนของโซ่สเตอร์ เมื่อมันสึกหรอมากๆเข้านะครับเมื่อมันสึกหรอมากๆเข้าเนี่ยเวลาเราใช้งานเนี่ย มันจะมีบางจังหวะที่เราใช้รถในรอบสูงครับ เพื่อจะเร่งแซงหรือจะเร่ง จะรีบไปทำธุระเนี่ย เกิดว่าโซ่สเตอร์ของเราเนี่ยมันชำรุดอยู่เราก็ ไม่ได้เช็คไม่ได้ดูครับ ระหว่างที่เราใช้รถรอบสูงเนี่ยเร่งไปเนี่ย มีโอกาสที่ โซ่เนี่ยมันจะหลุด ออกจากสเตอร์นะครับ เมื่อมันหลุดออกจากสเตอร์เนี่ยโอกาสที่จะทำให้รถของเราเกิด อุบัติเหตุ มีแน่นอนครับมีแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้ามันมีอาการเสียงดังผิดปกติบริเวณ ชุดนี้นะครับ พารถไปร้านช่างเลยครับถ้าเราไม่มีความรู้ให้เขาช่วยดูให้ เมื่อเราพารถไปที่ร้านช่างแล้วครับแล้วช่างตรวจเช็ค ผลปรากฏว่าชุดสเตอร์ของเราเนี่ยมันไม่อยู่ในสภาพที่ พร้อมใช้งาน ก็ ต้องเปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนใหม่ในที่นี้เราจะมาแนะนำ ชุดโซ่สเตอร์ คุณภาพสูงครับ แนะนำให้ใช้เบอร์ 428 รหัส H นะครับ 428 รหัส H เนี่ย ตัวโซ่เนี่ยมันจะมีขนาดความโต ค่อนข้างสูง ในด้านของสเตอร์หน้าก็เช่นกันครับ ในส่วนของสเตอร์หลังเนี่ย เราสามารถเลือกได้หลายเบอร์ ครับชุดโซ่สเตอร์ที่เราจะมาแนะนำให้เพื่อนๆใช้ กับ Honda Wave 110i วันนี้เราอยู่กับ ชุดโซ่สเตอร์ของ ตาพระอาทิตย์ครับตาพระอาทิตย์ ซึ่ง ชุดโซ่สเตอร์ยี่ห้อนี้ก็ มั่นใจได้เลยครับใช้แล้วก็คุ้ม ทนถึกครับ ใช้ดีเราก็เลยมาแนะนำต่อนะครับ แนะนำให้เป็นเบอร์ 428 รหัส H นะครับ รหัส H เนี่ยมันจะเป็นโซ่ข้อหนาครับข้อหนา ในส่วนของสเตอร์หน้าก็จะเป็นชุดเดียวกันครับ ของพระอาทิตย์เหมือนกัน ส่วนมากก็จะใช้เบอร์ 14 ในส่วนของสเตอร์หลังนี่มีให้เลือกหลากหลายนะครับครับเราก็ได้ทำการติดตั้งชุดสเตอร์ชุดใหม่เข้าไปแทนที่ ตัวเดิม ที่มันชำรุด เสียหายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการ ไล่ฟันเฟืองสเตอร์กันสักนิดนึง แบบคร่าวๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นคันนี้นะครับคันนี้เป็นรถที่วิ่งใช้ตาม ชนบทบ้านนอกเข้าไร่เข้านาเข้าสวนนะครับ ทางเราก็เลย ต้องจัด ชุดสเตอร์หลัง เป็นเบอร์ 40 นะครับเพื่อที่จะให้กำลังในการวิ่งเข้าป่าเข้าไร่เข้าสวน เนื่องจากสเตอร์ที่มันมีความโตเนี่ยมันจะให้กำลังที่สูงครับ เหมาะกับการวิ่ง เข้าไร่เข้านาเข้าสวน ในทางด้านของสเตอร์หน้าเนี่ยก็เราใช้เบอร์ 14 ครับเบอร์ 14 สเตอร์หน้าเนี่ยเราไม่เน้นเท่าไหร่เราจะเน้นที่สเตอร์หลัง ส่วนในรถที่ใช้งาน ในเมืองครับในเมือง เราจะแนะนำให้ใช้สักเบอร์ 34 35 หรือ 36 นะครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า รถที่ใช้ในเมืองเนี่ยต้องการความคล่องตัวที่สูง โฉบเฉี่ยว ก็ เลือกประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับการใช้งานครับ เพื่อจะได้ประสิทธิภาพ สูงสุดนะครับ หวังว่ามันจะเป็นแนวทาง สำหรับการเลือกใช้โซ่สเตอร์ของเพื่อนๆในอนาคตนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งตาพระอาทิตย์ครับตาพระอาทิตย์ ใช้ดีใช้ทน ก็เลยบอกต่อ ขอบคุณที่เสียสละเวลารับชม ขอบคุณครับ